เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ไปอยู่กันใน Roblox อีกแล้ว แต่ว่าเป็น map Super Hero Universe Battleground นะนะก็กดเข้ามาดูในตัวละครโอ้โหเยอะแยะมากมายเช่นเคยเลย แล้วก็เป็นเกมในแบบว่ามาตีกันอีกแล้วนะเอาทุกคนเราจะมาเลือกกันนี่ว่าจะเล่นตัวอะไรรักใครชอบใครก็เอาเลยนะโอ้มีทีเตตันแฟนตาซีโฟ
พี่พี่ไปเล่นตัวนี้ดิ The Toxin
เฮ้ยบอกกับมึงเลยพวกพิษไล่แม
อ้าว
่งกูไปเลือกไอสเคโนนี่อยากเล่นมานานแล้ว เอานี่มันเอายูเมนทอสอ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอสเคโนเอาตอนนี้กูเป็นเอสมานาคีร่างไฟเฟรมออน
<laughs>
เฮ้ย เย้
ช่วยระวังนะพี่พีร้อน
อืมบูเบอรีนบูเบอรีนบูเบอรีน
แม่มึงจะเล่นในตัวนี้ตั้งแต่ map นู้นเลยเหรอวะ
บูเบอรีนบูเบอรีน
มึงมาดิอะเจี๊ยแม่งโอ้โหฮิวลิง
เขา healing factor
<laughs>
กูถามจริงอะมึงจะเล่นแต่ตัวแบบนี้ตั้งแต่นู้นเลยเหรอ
เลือดเต็มเรียบร้อย
แอกลีตัว ต้องหาตัวที่มัน burst damage เร็วเข้า
เอาช้อนมาเร็ว
โอ้ยไม่กูจะเอาบริซี่ฮิวแมนราคาสองร้อยห้าสิบ Robux เย้ พลังบริซี่ฮิวแมนบริซี่ฮิวแมนเย้
เฮ้ยชนะ
ไม่ตายเลย
แม่งจ่ายปุ๊บมาเพื่อทำ ดี พี เอส damage แม่งกดได้สอง skill พร้อมกันเลยบริซี่ฮิวแมนวันนี้
ตึ๊ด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 
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันขี้กันจังวะ
เอ้ย
เหี้ยแม่ง
เฮ้ยกันไม่อยู่อ่ะ
เหี้ยหรือว่าตัวกูแม่งจะไร้เทียมทานวะแม่งคือซูเปอร์แมนหน้าผีอะความเร็ว I'm speed the god of speed
เขาหายตัวอยู่พี่ระวังให้ ดี
I'm the god of speed หมัดพายุทะลวงฟ้า
ต้องเล่นตัวคลาสสิกอย่างฮอกอาย
โอ้ยเหี้ยโคตร
เฮ้ยตัวกูเก่งเลยวะ
โคตรเก่งเลยอ่ะโอ้ย robot โอ้ยแม่งต่อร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 อ เฮ้ยต่อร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 อ
เอาเข้ามาดิ
เฮ้ยต่อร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 อ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้
เฮ
ย้
ย
ไอ้ยอมเลย ไอ้เหี้ยกูเพิ่งซื้อมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใส่ใส่มาพังกูไอ้เหี้ย
ต้องปิด
ไอ้
อ๋อแล้วถ้าเจอแมกนิโต้กูอะแม่งแมกนิโต้ไอ้อะแมกนิโต้
แอมแมกนิโต
โมนิแท็กแมกนิโต้โอ้ยเอาแรงอะตายอะ
คุย
มึงอะตายดิตายดิมึงอะตายได้นะบอกไว้ก่อนเลยบอกไว้ก่อนเลยน้องเบา
โอ้ย
น้องเบา บอกเลยน้องเบา
พี่ดึงเขาขังเขา
จะดึงยังไงอ่ะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
ทำอะไรมันได้ทำอะไรมันได้
อะไรก็ได้พี่พี่
และจะมาลุมทำเหี้ยอะไรมันเพิ่งเล่นทานอสไปเมื่อกี้ น้องบาวเวอร์ มึงตายน้องบาวเวอร์ น้องบาวเวอร์ ตายน้องบาวเวอร์ Villain of the Week ไอ้เหี้ยมึงไม่เล่นผู้ร้ายประจำสัปดาห์วะ เฮ้ยแม่งผู้ร้ายประจำสัปดาห์เหี้ยกูซื้อเลยดิ เฮ้ย
เอ้ยยกรถได้ด้วย
เฮ้ยบลิงเหี้ยกูผู้ร้ายประจำสัปดาห์ได้เชี่ยเอ้ย เอ้ย
อาตาวะ
ผู้ร้ายประจำสัปดาห์
มึง เลยละตา
กูเอ้า
ฮะ
มึงไม่มีหลอดเลือดอ่ะอ้าว
เอ้า
เอาไปแล้วเมื่อกี้ไม่แพ้ผู้ร้ายให้ผู้ร้ายประจำสัปดาห์ราคาแพงด้วยเหี้ยแม่งกูซื้อผู้หญิงผู้โชคร้ายนี่
ไปแล้วไปแล้ว
bad luck ให้พี่กูสามารถให้โชคร้ายมึงได้ห้าวิมาดูใกล้ๆตัวกูดิ
ไหน ไหนดูดิ
สี่สามสองหนึ่งต่อไปนี่แกจะโชคร้าย
ฮะเฮ้ยสโล
อ้าวโดนแล้วแหละนี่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 โดน combo โชคร้ายเข้าไปดิ แม่งมันบินไปไหนวะ
เขาบินไปไหน
แกจงโชคร้ายซะโชคร้าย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  combo โชคร้ายโชคร้าย ไอ้เหี้ยกูเป็นนักพยากรณ์ไอ้เหี้ยหมอดู
เฮียแบล็กซองเบิร์ดตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้
แบ็คสองเบิร์ดไหนแบ็คสองเบิร์ดนี่เหรอแบ็คสองเบิร์ด
ราชสีห์คำราม
เฮ้ยไม่เข้าเลย
โชคร้าย
เฮ้ยโอ้ครึ่งหลอด
combo แห่งความโชคร้ายโอ้โหหิวโอ้โหหูแตกตายเลย
กูกรีดใส่เลย
โอเคทุกคนก็หลังจากตรงนี้เนี่ยตัวละครมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะจนกระทั่งไอ้เบรกเกตเนี่ยมันไปเห็นตัวที่แพงที่สุดแล้วก็ไซโคให้กูซื้อมันน่ะแล้วพวกเราก็ตั้งกติกาไว้ว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อมาสู้กันเนี่ยห้ามบินด้วยนะและที่สำคัญที่สุดก็คือกูดันไปหลงคารมของแพงเขาให้ไงดาร์กไซด์นี่แม่งสามพันเลยเหรอวะ
มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียว
เออพี่ลองซื้อมาดิสามพันอยากเห็นมากเลย
กูอยากเห็นเหมือนกันน่ะกูอยากเห็นเหมือนกัน
ให้ลุมเลยให้ลุมเลย <laughs>
กูอยากเห็นเหมือนกันนะ
ผมอยากเห็นพลังของมันมากเลยมันแรงขนาดเลย
ได้ดิจัดไว้ดิบาร่าสองรอบแม่งเงินหมดเลยเชี่ยดาร์กไซส์สามพันแพงที่สุดในเกม อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยท่าดูน่ากลัว
ไอ้กูกลัวอะไรเนี่ย
ท่าดูน่ากลัวจังเลย
บอกว่าอย่าบินมึงบินขึ้นไปทำไม
อืม Magic Girl
เฮ้ย
เขาบินได้เขาบินได้เขาบินได้
ไขว้หลังมาเลย มันไขว้หลังมาหากูเลยไอ้กูยืนมอบเลย
ให้ผมเป็น Magic Girl
แม่ มึงมาโดนท่ากูนี่แรงขนาดไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ด้วย
เฮ้ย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 
โอ้ตายไปแล้วตายไปแล้ว
มัน
เฮ้ย
มันสู้ชนชั้นสูงกันเลยมันไขว้หลัง
เฮ้ยเฮ้ยกูกู
เขามือค่อยหลังสู้ด้วย Magic Girl
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Magic Girl เอาเว้ย่
แม งแม่งจนจะสูงไอ้ตัวแม่งน่ากลัวชิบหายเลยอ่ะ โอ้ย ว้าย
เป็นอยู่ตายเป็นอยู่
เฮียพวกมึงสู้เองนี่มันลุมแบ็คไซด์ทำเฮียอะไร
เฮ้ยตัวมันแพงมันต้องลุมดิ
อืม
ไม่เกี่ยวเฮียอะไรกันน่ะ
ระวัง Magic Girl
ระวังอะไร
โว้ย
ระวังอะไร อะไรมาเกิน
Magic Girl Magic Girl Magic Girl แตกเลยแตกเลยทีเดียว
แม่ง เฮ้ย
ไม่ต้องเข้าใกล้เลยซ้ำ
แม่งคือตัวอะไรวะเนี่ยพี่เอาธานอสมาดิดูดิว่าใครเป็นหนึ่ง
เออพี่ต้องอยู่เวลาเล่นผีคนนี้ใครชนะ
อ่ามาดิ มาดิ
อยากรู้ว่าใครเป็นหนึ่งในปัตตภ
อืมีจะได้รู้ว่าใครเป็นหนึ่งในปัตตภีนี้
แม่งเอาใหม่นี่มันเล่นกูดีเบอร์
เฮ้ยเราต้องเล่นที่เหมือนกี่แหละยังเป็นเอสซินด้วย
ธานอสไม่แย่ตัดสินไอ้เหี้ยแล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
ยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อม
ผมเอาด็อกเตอร์ดูมา
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ร่างไฟสู้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยใหม่ดิ
อืม้
เฮ ยโอ้แล้วกูสู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้เลย
กูสู้ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้แล้วว่ะแม่งสามพันเลยนะกูแค่ทอง
ขายไป
อ้าวกูตกแบบตาย
เป็นเหี้ยอะไรชอบเล่นตัวฮิวเวเกต พวกกูไม่มีพวกกูไม่มีโล่เลยซ้ำอ่ะ
ป้องกันตัวเองจากพี่ ป้องกันตัวจากพี่จะเลย
ไปยิงได้รู้เหรอ
เฮ้ยอ้าว
เว้ยตัวฮิวไปเกิดตัวฮิว
ไม่ใช่ตัวฮิวมาตัวโลโลกูดาวอยู่
ไปยิงได้รู้เหรอ
เฮ้ย
ต่อเขาพี่ต่อเขาต่อเขาเรื่อยๆ
เฮียยิงได้รู้เหรอวันนี้เฮียเฮีย ว้าย เฮ้ย
เนี่ยมันได้ใจใหญ่เกินไปแล้วว่ะเพราะมันยิงรัวได้อะ แล้วได้บอกอย่าบินนะ น่าจริงอย่าบินดิ
ที่มึงยังวาร์ปเลยเนี่ยมึงมาแอบวาร์ปตรงนี้เนี่ยเออมึงมาแอบวาร์ปตรงนี้เนี่ย
เอ้ ย ไอ้แม่งจะบินหนีทำไมอะไร
แม่งไอ้ combo มันไล่เทียมทานดิวะ ไอ้ไปไหนแล้ววะ
เขาหายไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ตัว
ไปไหนแล้ววะ
ผม
หลบ
ผมไม่รู้เขาไปที่ไกลขนาดไหนท่านั้นไม่เคยเล่น
ให้ทายอยู่ไหน
อยู่ไหน อ้าวอยู่นู่นเนี่ย
โอ้อยู่นู่นเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้มันวิ่งไปอีกแล้ว
เขาบิ๊กไปอีกฝั่งหนึ่งผมเห็นอยู่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปสุดขอบโลกตรงนู้นเลยอ่ะกูดูมันจะวิ่งใกล้ๆ
อ้าวแล้วอยู่ขอบแบบแบบพวกจะฆ่ากูยังไงฮะ แล้วกูจะกลับเข้าไปได้ยังไงวะ
โอ้ย เขาหลุดขอบเขาหลุดแมปไปแล้วพี่
แล้วมึงไปทำอะไรตรงนั้นวะ
มันไปเองมันไปเอง
เขา เขาหลุดแมปไปแล้วเขาทะลุไปแล้ว
กูกูชี้ตึกแล้วมันขึ้นมาเอง
ไอ้เหี้ย แม่งสนามวิธีขี้โกงนี่หมาย
ให้กูรีตัวให้กูรีตัวให้
ไปหาท่านอสเดี๋ยว โอ้ย
เฮ้ย
อ้าวโดนอยู่เวลาตัวแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วบินที่ทำไมอะไรอ่ะ
แม่งมึงมาแยบสู้กับกูปะล่ะ
เอาต่อยเฉยๆเลยนะ
เออ
เอาได้
แต่เลือดพี่ไม่เต็มนะ
โห โหโหโหและจะอยู่
เอา ว้า ว
<laughs> ในต่อยกับมึง ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่เคยพูดอะไรจริงสักอย่างอะ ชีวิตแม่งขี้ติดการโกหกใช่ไหม
ไอ้บัวจริงแล้วมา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 
โอเคเลือดรีรีเลือดแล้วต่อยกันเลย
ต่อย ต่อย ต่อยต่อยเฉยต่อยเฉย
ต่อยเลยวัดกันไปเลยใคร damage เยอะสุด มาแลกบัตรหัวหัวหัวห
เฮ้ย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 ั
วหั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 ว
ว้าวว้า
แย่ละภาพภาพไม่ดีแล้ว
หัวหัว หัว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  ไอ้เหี้ยแม่งสู้ไม่ได้ทุกอย่างเลยอะ และตัวจะแพงอ่ะพ่อ โอเคพี่เซนเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV เลิกเกมหลอกกิน battleground เราก็เป็นยังไงกันบ้างนะกูแม่งเสียบักไปเป็นพันเลย โคตรเยอะเลยอ่ะเฮ้ยก็สำหรับใครเนี่ยจะเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะชื่อแบบก็น่าจะพูดไปน่าจะช่วงต้นคลิปนั่นแหละนะก็สำหรับใครนะก็ที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไม่เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย